สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ฟาร์มฟรอมโฮม ไทยแลนด์ นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการเก็บตัวอาร์ทีเมียนะครับ ฉบับขี้เกียจกรองนะครับ อันนี้เราจะเปิดไฟล่อมันก่อนนะครับ จากตู้เป่าเวอร์ชันสี่นะครับ เปิดไฟล่อมันมันก็จะมากองอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวมันแล้วก็พวกเปลือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เปิดตัวค่อยๆให้มันลงมาครับ นี่ ตัวเปลือกมันก็จะหลุดมาปนมาด้วยไม่เยอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวมันทั้งนั้นนะครับ ที่กองอยู่ข้างล่าง นี่แบบนี้เลย พอตัวมันหมดแล้วแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำความสะอาดตู้เป่าของเรา นี่นะครับ การทำความสะอาดนะครับทำเป็นประจำนะครับ จะช่วยให้การเป่านะครับ อัตราการฟักดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ขัดเลยเนี่ย คราบขี้เกลือนะครับ มันก็จะสะสมนะครับ นานๆไปมันก็จะทำให้ ตู้เป่านั้นเน่านะครับ เน่าเร็วนะครับ แล้วก็เวลาตัวฟักออกมาก็จะตายไปใน ที่สุดนะครับ ก็จะ เหมือนว่าไม่ได้ตัวนะครับ แต่ที่จริงอ่ะมันมันฟักจากตัวมาแล้วก็เจอความเค็มสะสมมันก็จะเน่าตายนะฮะ หลังจากล้างแล้วเราก็มา นี่จัดการ เป่าไข่ในรอบใหม่นะครับ ใส่เกลือนะครับ ตามอัตราส่วนนะครับ ปกติก็จะเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ผมจะเป่ากับน้ำสี่ลิตร ใส่เกลือประมาณหกช้อนนะครับ แรกๆก็จะใส่น้ำทีละน้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆฉีดไปนะครับ สักพักเราก็มาฉีดเพิ่มอีกนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะมาล้างไข่กันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ล้างตัวนะครับ ตัวที่เราปล่อยออกมานะครับ ก็จะมีพวกไข่เปลือกไข่นะครับ ปนออกมานิดหน่อยนะครับ เพราะเราไม่ได้กรองเลยนะครับ นี่แล้วก็ พอล้างน้ำเปล่าให้มันหายเค็มแล้วก็เอามาใส่บีกเกอร์ไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยในการกำจัดเปลือกไข่อีกหนึ่งรอบของเรานะครับ เราก็จะทำประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอาตัวมันใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เติมน้ำให้เต็มบีกเกอร์ไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้ตัวมันตกตะกอนไปอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาช้อนมาช้อนเปลือกไข่ที่มันลอยหน้าน้ำทิ้งนะครับ นี่ฉบับคนขี้เกียจกรองนะครับ ก็จะทำแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่จุลินทรีย์เพื่อแช่อาหารสดของเราไว้นะครับ นี่ก็จะเป็น จุลินทรีย์ บี เอ็ม ที กับ อรุณสวัสดิ์นะครับ ใส่ไปแล้วก็แช่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะมาตัก เปลือกไข่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือนิดเดียวละ เหลือไม่มากแล้วเปลือกไข่นะครับ นี่นะฮะ จากนั้นเราก็พร้อมที่จะเอาไปให้ปลากินแล้วนะครับ นี่ตัวมันก็จะกองอยู่ข้างล่างสวยๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ โซยเลยครับ นี่แล้วก็ จะตักให้กินหรือว่าจะเอาใส่ขวดบีบให้ปลากินก็ได้ครับ นี่สำหรับผมก็ ใส่ขวดแล้วก็ทยอยบีบแต่ละตู้แต่ละตู้ไปครับ เดี๋ยวเราไปให้ปลากินกันเลย นี่นะฮะ จำนวนก็แล้วแต่นะครับว่าตู้ไหนมากตู้ไหนน้อยนะครับ แล้วแต่จำนวนปลาด้วยนะครับ ตู้บางตู้กินจุนะครับ บางสายพันธุ์กินจุมาก โดยเฉพาะพวกสายบลูการ์ดกับสายปลาตาดำนะครับ จะกินดุมาก กินโหดมาก นี่นะครับ เราก็ให้กันแบบจุกๆไปเลย ของผมจะให้อาหารสดตรงนี้แค่เช้ากับเย็นนะครับ แล้วก็มื้อกลางวันมื้ออื่นๆเนี่ยก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ทางฟาร์มผลิตขายนะครับ ใช้เองด้วยขายเองด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็น ทริคดีๆสำหรับคนขี้เกียจกรองนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ